ถูก
จ้าสวัสดีค่ะแม่เพชรค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลาวพัฒนาแม่เพชรนะคะ ประจำวันที่
อ่า
หกพฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
วันที่หก อ่า
วาดเขียนเขียนตัวนี้แม่เพชร
เออ
วิ่งตัวใดคะแม่เพชรคะ
ก็นี่ไงเจ็ดกับแปดเลยรูดเจ็ดกับแปด
เอา เดี๋ยวได้ใส่แม่เพชรเขียนให้
เมื่อเมื่อน่ะก็รูดสามกับเก้ารูดเมื่อก็รูดสามเจ้าได้เอาไปรูดสามกับเก้าว่าเมื่อเจ้าได้มาบ่
มันจังขัง นี่เอา มามามา
เออ
จ้า หลังจากที่เขางวดที่แล้วสามกับเก่าเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้ะ
งวดนี้แม่เพชรให้ต่องวดเลยค่ะ
ก็อ่า
จ้าเดี๋ยวแม่เพชรจะให้
แต่ว่าอันลังเทียมันก็เข้าต่อลังเทียมันก็บางวดหนึ่งเลขสูตร
จ้าจ้า
เลขสูตรมาใหม่
โอ
เออ้เลขสูตรมาใหม่
เลขสูตรมาใหม่เลขสูตรมาใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ลาวพัฒนา ตัวเด่นนี่สูตรนี่
ลาวพัฒนา
สูตรนี่ที่ถูกเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์หนึ่งหกเก้าเก้าศูนย์นี่ที่เขาว่าเอาขันออกคือเก้ามันจะออกหนึ่งหกเก้ากับสูตรนี่ถ้ามันออกคือเก้าก็ออกหกเก้าศูนย์กับสูตรนี่
จ้า จ้า
บาตะก็มีอีกสูตรง่อยหัวอีกนั่น
จ้า
สูตรง่อยหัวนั่นเก่งได้สี่สี่หนึ่งหก มันก็เข้าเป๊ะบัตรสูตรนี่แบบเก่งได้สองห้าแปดบ่เข้าก็เลยมันได้ได้สองสูตรตาม
สูตรได้ที่เขาสามเก้ามือนั่น
สูตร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 อันสูตรอันจับท้ายกันแปดมันได้แปดเจ็ดนี่ค่ะ
อื ม จ้าจ้า
อืม เอาเอาหน่อยหน่อยเนาะ
จ้าหน่อยๆแขนๆเลยเข่าๆเลย
แปดเจ็ด แต่กี้มันฟังความมันเป็นบนอย่างเดียวแล้วก็บอกกลับบาทมัน มันจะเริ่มมันจะเริ่มมันจะเริ่มเปลี่ยนเก่งอันศูนย์เจ็ดบน
อืม
มันแลนมันกลับเป็นเจ็ดศูนย์ล่างกันเด้งวดนั้นสูตรห้อยหัวได้สี่ห้าศูนย์เจ็ดสูตรจับท้ายได้ห้าสี่เจ็ดศูนย์
อืม จ้า จ้า
บาทนี่ก็ได้หกศูนย์
จ้า
มันแลนเป็นตัวกลับเลขล่างหมด
อืม
เลขไงคือกันสูตรสูตรอีนังเอกเก้าศูนย์เก้าศูนย์นั่น
อืม อืม
มันก็แล่นมันก็มันก็แล่นเป็นล่างปกเอ่อปกตินั่นปกติมันจะเป็นอันเก้าศูนย์เก้าศูนย์ล่างโลดเด้
จ้าจ้า
เออคือหนึ่งเก้าศูนย์เก้ามันสิแล่นเป็นมันสิแล่นเป็นล่างแต่มันแล่นเล็กขึ้นเป็นบน
อืม
หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าเลยน่ะนะ มันคือจังเป็นทางสั้นเอาถ้ามึงแล่นขึ้นทางสั้นมึงเฮ็ด ขึ้นทางเครื่องกูก็สิ มึงบักกราบกูก็เฮ็ดกราบก็ยังว่า
แม่เพชรแล้วมีวิธีการค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สี่เจ็ด
รู้
บานนี้บนล่างใส่กันเลยโลดเด้อบาน
รู้จักเทคนิควิธีการ
บานมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยอ่ะ
อื ม
ห้าเก้า
ลาวพัฒนา วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ รูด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 ค่ะรูดบางหันก็ก็สามเก้าเนาะก็ว่าสิรูดเก้าเขาบ่รูดก็เลยรูดแต่สามซะว่าซั่น
จ้า อ๋อ
เขาก็เขียนไว้สามกับเก้าเท่านั้น
ค่ะ
เอ้าก็เป็นบ่ายแล้วแปดเนาะเลขแปด
โอเค
เออเลขแปดนี่ลูก
อืม
แปด
รูดแปดด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะรูดแปดกับเจ็ดบ่แม่แม่เพชรโอ
จ้ะ จ้ะรูดแปดกับเจ็ด้ อ๋อรูดเจ็ดแปดเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าตัวเด่นตัวนี้เด้อสิบอกให้
จ้าจ้า ตัวเด่นตัวเจ็ดเป็นบ่
เออจ้ะ
แม่เพชรเขียนว่ารูดทั้งหน้าเนี่ยวิ่งรูดทั้งหน้าเนี่ยจะรูดเลย
รูดค่ะ
โอเค
อ่าวิ่งวิ่งรูดบาทเนี่ย
เออ
นี่นี่ขันคือออกว่างหันมันสิมาออกตัวนี้ขันออกคือเก้าศูนย์สิออกตัวนี้
อืม
นี่กระเด็นนี่ละสองตัวนี่ละ
เออ
เด่นเด่นตัวตรงนี่ละ
จ้าจ้า
นี่มันตัวตรงมันมันสองสูตรนี่
อืม
อันนี้ถ้าสูตรอันสูตรง่อยหัวก็สิเขาอัน
จ้าบ่มีสามตัวบ่แม่เพชรงวดนี้
มัน มี
โอ
มีหมดแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหันสิจัดไว้คนละมองบานนี่เฮ็ดแบบนี้บ่ไหวคนเหมือนเงินหลายแต่เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็น้นั่นนะ
้ จ้าจ้า โอ ค่ะค่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่ได้สามตัว
อื
นี่
ม
ห้าหกแปดเจ็ดเขาเจ้าสลับเอาโลดนะ
จ้าจ้า
มีหมด
โอ้บาท่านผู้ชมสูตรสี่ตัวก็มี
ห้าหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดเขาเจ้าจักกี่ดอก
อืม จ้าจ้า
แต่ว่ากันผู้ใดบ่จับจับตัวนี้เลย
แมน
แปดเก้าแปดแปดเก้าแปดเจ็ด
คือถ้าผู้ผู้อยากวิ่นก็วิ่นในสี่ตัวนั่นเลยแม่นบ่
บ่รู้เด้บ่รู้จักนำ
อื ม
เออบาทในอัน สามสี่แปดเจ็ด
หมุนเอาตัดเอาในสี่ตัวเลยก็ได้เนาะแม่เพชรเนาะ
ห้าหกสี่เจ็ดเออ จ้า
จ้า
ห้าหกสี่เจ็ด
อืม
ห้าหกสี่เจ็ดเจ็ดแปดสี่เจ็ด นี่สูตรสูตรสูตรห้อยหัวนี่ก็สี่สี่หนึ่งหกนี่นี่ที่ข่อยเฮ็ดได้
อืม จ้า
ห้าห้าอ่าเมื่อเมื่อน่ะเฮ็ดห้าห้าได้ตัวใด
อืม
ห้าห้าหกศูนย์น่ะเห็นบ่มาออกข้างหน้าน่ะเห็นบ่
เออ แม่นแม่น
เออเห็นบ่ นี่นี่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้า กระสูตรเดียวที่ที่เลขออกศูนย์หกแปดปั๊บพอเก่งได้ศูนย์ห้าเก้าเลขออกมาอันเอาแต่เลขออกอันอันนั้นที่เลขง่ายนั่น
อื ม จ้าจ้า
เลขออกหกแปดปั๊บพอเก่งได้หนึ่งหนึ่งห้าเก้านะเออศูนย์หกแปดเลขออกศูนย์หกแปดพอเก่งได้หนึ่งห้าเก้าเลขเลขออกมาปั๊บหนึ่งห้าเก้าเลยบ้านอันเลขออกหกแปดปั๊บก็สิเก่งได้ห้าเก้า
อืม
อืมเพราะว่าเลขอันอันมันบ่คือกัน เพราะว่ามันสิขึ้นแต้มหนึ่งเก้าศูนย์ห้าเก้า เลขว่าหัวสิมีตัวเดียว แต่ว่าเขาจับถ่ายใส่มัน หมดล่ะ
โอ
เท่านี้ หมดเท่านี้
้
นี่บางหันถ้าถ้าเขาจัดเป็นล็อกไปอย่างสิเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าซื้อแต่จะสิครับเหรอใครอยากซื้ออย่างสิก็เออ
จ้า
มันยังบ่เปลียงเงินบาทส่วน
แม่เพชรแม่เพชรแม่เพชรจับหัน
หลายๆคนก็ว่าหนูบ่ได้กลับข่อยบ่ได้กลับเพราะว่าข่อยเสียดายเด้เพราะว่า
โอเค อืม
อืมข่อยบ่ได้กลับเด้ออืม
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลาวพัฒนาประจำวันที่หกพฤษภานะคะ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะของแม่เพชรร้อยล้านนะคะ
อ่า
สองตัวนะคะ สองตัวบนล่างเนาะแม่เพชรเนาะ
ค่ะมันบุญล่าง
มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเน้นที่แปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เออ
แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าเก้าเก้าห้าเน้นที่หาเก้า
อืม
แม่เพชรให้วิ่งรูดแปดกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
บางหันเน้นรูดสามกับเก้าเน้นเน้นสาม
เน้นสาม
งวดเจ็ดกับศูนย์นั่นเน้นศูนย์
โอ
วิ่งศูนย์กับเจ็ดเน้นศูนย์กับเข่าหมด
้ ค่ะ
บาทมามาบ่เขางวดอันมาบ่เขาเลขออกสี่เจ็ดเก้านี่บ่เขาก็ยอมรับได้ว่าบ่เขาก็คือบ่เขา
เล่า อืม จ้า
บนว่าเสียเขาตลอดไม่ใช่เออ
แมนแมนแมน
บาทคือวิ่งอ่ะตอนนั้นเก่งได้หกเก้าศูนย์ก็ก็เน้นเก้ากับศูนย์ก็ถือ
อืม อ
หนึ่งหกืเก้าก็ก็เน้นอันหนึ่งกับอันหนึ่งหกเก้าก็เน้นหกกับเก้ามันก็ถือ
ม ค่ะ ค่ะ
บาทนี้มามาเสียเส้นตอนสองห้าแปดนั่นห้าห้าสองแปดนั่นแต่ว่าถ้าเอาสูตรงอยหัวใส่มันจะได้สี่สี่หนึ่งหกปัดบ่เอาสูตรเนี่ยใส่
โอ
ถ้า
้
ถ้าถ้าบ่เอาสูตรอันง่อยหัวใส่สิมีแต่แปดเจ็ดกับนี่
ค่ะค่ะ
แต่ว่าตัวนี้มันก็มันกำลังเทียมันเขาซื้อสูตรนี้มันแล่นออกนี่ซื้อสูตรนี้แล่นออกนี่อ่า
อืม ก็เลยเฮ็ดลัดไว้เลยเห็นบ่
ก็เลยเฮ็ดซ้ำนี่แหละถือว่าถือก็แล้วไป
โอ้ค่ะ ค่ะค่ะบ่ซีเรียส
เพราะว่ามันเดินดีมันเดินดีคือสูตรนี่นี่
ค่ะ โอ
ยี่สิบเอ็ดงว้ดผิดผิดเจ็ดงวดนี่มันเดินดีคือสูตรนี่บ่
โอ้
แนวก็เขาก็เรียนเลขแล้วบ่ทันได้พอสองเดือนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะ
ภาษาเขาก็เรียน
มีมีสี่ตัวพร้อมนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออ
สี่ตัวนี่ให้ไปตัดซื้อเอา หรือให้พิจารณาเอานะคะ
อ่า นี่ถ้าออกถ้าออกเหมือนสี่สี่หนึ่งหกมันจะออกตัวนี้เลย
อื
ศูนย์ศูนย์ห้าเก้าเออ
ม อืม
เลขเลขล่างเลขจะออกบนศูนย์ห้าเก้าเลขล่างศูนย์ศูนย์
ค่ะ
อืมถ้ามันออกถ้ามันออกคือ
ค่ะ
อืม
เลขสี่ตัวสิมีห้าหกแปดเจ็ด
ถ้ามันออก
แปดเก้าแปดเจ็ด ห้าหกสี่เจ็ด เจ็ดแปดสี่เจ็ด ศูนย์ศูนย์ห้าเก้า เก้าศูนย์ห้าเก้า หนึ่งศูนย์ห้าเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
อ่า
สรุปก็เลขว่าหลายตัวเนาะค่ะเนาะ
มันมาแล้วเจ้ามาเอาเรียกไงไปพร้อมจะบ่ได้ไปหลาย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เรียกไงนี่เรียกไง
ค่ะก็ตามนี้นะคะท่านผู้ชมคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของแม่เพชรร้อยล้านเนาะค่ะเนาะ
ไปสิเฮ็ดจ้า ค่ะแนวทาง มันบ่เขางวดนี่ก็งวดงวดงวดรุ่นกับเขาเป๊ะโลดอืม
แนวทาง ค่ะอาจจะมีเขามีหลุดเนาะแม่เพชรเนาะเพราะว่าเป็นตัวเลขแนวทางซื่อๆ
จ้า แนวทางบ่แม่นเลขนั่น
สำหรับให้ท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ ผู้ใดมักเอ่อสายต่ำเล่ากับพิจารณานำกัน
เอา <laughs> ย่านซื้อเรียกออกสามเก้าอีหลีบ่โอ้ยมาดาเจ้าของมาซื้อหน่อยแท้
<laughs>
ซื้อเก้าบาทกับรูดสามแหม
เออ
เออน่าจะได้จักหมื่นสองหมื่น
แม่เพชรเราได้เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออ เออได้อยู่
เออ เราทั้งหลุดทั้งได้ตรงตรง
บาทเนี่ยซุ่มมันบอกอัน เอฟ ซี ก็ยายเป็นลงให้คะแนนได้ว่าจะก็ลงให้เราแล้วก็ได้เก้าบาทแล้วก็ลงขึ้นสี่ร้อย
เออ โอ
อันเจ้าก็สิโอ้นเงินเจ้าบ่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 เจ้าโอนนี่ก็สิ
ค่ะ
โอนให้แล้วเรียบร้อยว่าซั่น
ค่ะ
เออซื้อน้ำข่อยนะเขาก็ถือปั๊บเขาก็โอนมาให้เมื่อคืนนี่สำบายสำบายแต่มันหาเงินง่ายกับมันถือเลย
โอ้ อื ม ค่ะ ท่านผู้ชมฟังแม่เพชรเด้อแม่เพชรเราได้
มันมันถือมันก็ง่าย
แม่เพชรเราถือกนะคะค่ะมันถึงก็ง่ายแล้วว่า
แต่มันถือก็ง่าย
ย่ามันเขามันก็เขาเนาะแม่เพชรเนาะ
จ้ามันเก่ามันก็เก่า
ค่ะคันรุดก็คือรุดเฮาบ่ได้ว่ากันเนาะ
บ่บ่แล้วไม่ว่าอีหยัง
ค่ะ คันเขาก็คือเขาเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออเออ
ประเภท
ดี
เทศสูตรเลขที่ไปตามมาหลายอาจารย์มีแม่เพชร
อืมบ่หลายตัวพร้อมบ่หลายตัว
แม่เพชรเราแน่นอนอีหลี ค่ะ
แล้วก็บ่ประกัน
แม่นเขาคือเขาตัวเลขก็คือตัวเลขแล้วบอกว่าจังซี่นะคะ
จะประกันว่ายายเบียดเว้ยก็สิประกันให้หยังให้แต่แตกหยังก็บ่รู้จักก็ซั่น
ค่ะ สำหรับ
แต่ว่าเขาว่าโอ้ก็มักย้ายเฟซบ่ว่าซั่น
เออ
อ๋อเจ้าคือบ่ประกันข้อยสิประกันเฮ็ดหยังผู้เขาหมุนเขาก็บ่รู้จักว่าซั่นข้อยบ่รู้
แม่มันของบ่มีหักด้วยเพนเนาะ
ข้อยก็บ่รู้ข้อยเก่งเลขมานี่จนนั่นแล้วว่าซั่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณแม่เพชรหลาย ๆ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง เอ่อมาให้ช่องเจ๊นางนำโชคเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชมได้ไปเสี่ยงซื้อ
อืม
เลขลาวพัฒนามือมืออื่นเนาะแม่เพชรเนาะมืออื่นเนี่ยมาแรงสองทุ่มครึ่ง
จ้ะ งวดอืม
มีเฮไปนำกันนะคะเมื่อไรเลขออกปุ๊บแอดก็สิเฝ้าโทรมาหาแม่เพชรทันที แม่เพชรได้หลายปันได้โหลด
<laughs> เลขออกสามเก้า เลขออกสามเก้าเจ้าได้หลายไปเลยละเจ๊นางว่าซั่นเอ้ยว่าโอ้ยข้อยก็มาจากหัวเจ้าได้น้อว่าซั่นดอก
เออ แม่เพชรอยากหัวแอดค่ะเพราะว่าแอดได้หน่อย
อืม แต่ว่าอย่างกี่ไร่ข้อยก็จักห้าสิบบาทเนี่ยใครล่ะว่าเอาตัวละยี่สิบบาทข้อยว่าอันข้อยข้อยย่านมันบ่ถือกันนะ
เออ
เพราะว่างวดก่อนมันก็บ่ถือ
ค่ะ
งวดก่อนก็ซื้อตัวละร้อยมันบ่ถือข้อยก็ย้านบาทเนี่ย
อื มเออย่ามันเขามันกับเขาค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เออ เออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอบบุญขอบคุณแม่เพชรหลาย ๆเด้อค่ะ
อืม
ที่ให้ตัวเลขแนวทาง
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะแม่เพชรสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะอืม